ปลาทูหอมจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทอดปลาทูหอมกันนะจ๊ะ ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ปลาทูหอมตัวใหญ่ๆเลย กินกับข้าวเจ้านะคะ ไข่เจียว ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ทอดจนกว่ามันเหลืองนะคะ ทอดให้ปลาทูอร่อยไม่ยากค่ะ เอาไฟกลางๆก่อนค่ะ ไฟกลางนะคะ ถ้าไฟแรงไม่ได้สุก อ่าไหม้ก่อนสุกนะคะเอาไฟกลางๆ นี่ ไฟกลางๆ ไฟกลางๆ
เป็นของอยู่ใน มันเป็นของที่เป็น
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว เหลืองแล้วเหลืองแล้ว ทอดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวยายจะไปเอาพริกมาใส่นะ แห้ง พริกแห้งมาทอดใส่นะคะ
หอมปันเจ้าของเป็นอย่างได้
นี่
กัด
นี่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 
กลุ่มใส่
นี่เจียวไปเลย เจียวพริกใส่ไปด้วย เอา เอาหอมมาไว้กินแก้มกับปลาทูแล้วยาย
อืม
หอมแดง
แดง
นี่หอมแดง นี่นี่นี่ไหน
นี่
นี่ค่ะหอมแดงน้อยเนี่ยเอาไปกินกับอ่าปลาทูเค็มนะคะทุกคนปลาทูหอม แล้วก็เจียวไข่นะคะ
กัดกลุ่มกัดกลุ่มแซ่บ
เอ อนี่สุกแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปลาทูก็สุกแล้วค่ะนี่
แซ่บแซ่บ
พริกหอมๆก็สุกแล้วเห็นไหมเนี่ยพริก ปลาทูก็สุกแล้ว เดี๋ยวจานมาใส่ จานจานมาให้สักใบหน่อย จานอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่แหละเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
มา จานมา ร้อนมือนะ วางไว้ นี่ นี่ปลาทูหอมตัวใหญ่เสร็จแล้วค่ะ ก็พริกหอมๆด้วย นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินกับ ไอ หอมหัวนะคะหัวหอมแดงค่ะหอมแดงนะคะ แล้วก็บีบมะนาวนะคะทุกคน โอ้โหน่าทานมากเลยปลาทูหอมปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มปลาทูหอม นี่ ปลาทูหอมแล้วก็ไข่เจียวค่ะ วันนี้ข้าวเจ้าค่ะทุกคน น่ารับประทานไหมคะ อืม อ้าวเมนูเราก็เสร็จแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่มารับชมสวัสดีค่ะ